She have a sore throat. She's sick. Both. <laughs>
ในช่วงต่อไปนะคะ จริงๆก็คือเป็นช่วงสุดท้ายของคอนเสิร์ตแล้วจริงๆ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปสนุกกันนะคะพี่ฟ้าขอขอบคุณสปอนเซอร์ตรงนี้ก่อนละกันนะคะ
So for the next show, it is the last show for us today. But before to end the show, um, we want to thank thank you for the uh, sponsor.
Yes. For this concert, I would like to thank you to lovely sponsor. First, นางงามแบรนด์
D M E G I Fashion and Accessory.
Finger. Yes. And thank you for designer <laughs> กาลนาบายไป
G L Gallet Design.
Cutting House. พัทรวีดีไซน์และอันคุนิยะ And thank you for uh, Miss Grand ที่สำคัญคือขอบขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะป๊าป๊านวัสค่ะ
And
Can you stand?
and of course, thank you for Papa.
So cute, so kind for them. ขอบคุณสำหรับโอกาสนะคะ แล้วก็อยากจะบอกว่าพวกเรามาถึงจุดนี้ไม่ได้เลยถ้าไม่มี
Thank
Miss Grand แล้วก็ไม่มีบอสณวัฒน์เป็นผู้ผลักดันอยู่เบื้องหลังที่ทำให้พวกเราเติบโตขึ้นในทุกๆวันนะคะ
And of course, thank you for this opportunity and thank you for boss, because if it's not because of him, we are not here.
Can you cheer up? ปานวัฒน์ปานวัฒน์ปานวัฒน์ Oh, my voice. So cute. Okay. Shut up.
Um, I will say it in Thai because it's hard to say it in English, but ขอบคุณป๊าป๊านะคะ ที่คอยตบตีไกด์ทางเด็กคนนี้ให้มีอนาคตที่ดีขึ้น หนูเข้าใจว่าหนูเป็นเด็กที่ดื้อมากๆคนหนึ่งเลย แต่หนูก็รักป๊าป๊ามากๆนะคะ แล้วก็รักองค์กรมากๆ เพราะองค์กรทำให้ชาลอตเป็นชาลอตในวันนี้ ขอบคุณพี่ณวัฒน์กับป้าณวัฒน์ที่คอยให้แต่สิ่งดีๆกับพวกเราไม่ใช่แค่หนูคนเดียว แต่กับทุกๆคนในองค์กร รวมไปถึงพี่ๆทีมงานด้วย ขอบคุณที่คอยสอนอะไรหลายๆอย่างให้หนูได้โตขึ้น แล้วก็ขอบคุณที่ยังเชื่อมั่นในตัวหนูทุกวันนี้นะคะ
So So I would like to thank Boss. Uh, if it's not because of him, I'm very thankful and thank you for guiding me, loving me, and for the support. And thank you for the fans and for the for the team for teaching me everything. And not because because of you all, I can be here.
ไม่อยากพูด ไม่รู้ว่าทำไมทุกครั้งที่แบบ เราขอบคุณบอสมันรู้สึกว่าแบบ มันมันไม่มีอะไรให้มากกว่าคำว่าขอบคุณจริงๆ
I don't know what to say, but only thing that I want to say is thank you.
ขอบคุณบอสที่ให้โอกาสเด็กเล็กๆคนนี้เสมอ
Thank you, boss, for giving this opportunity for me.
บอสจะคอยดันทุกๆทางที่หนูอยากจะทำให้เต็มที่มากขออะไรไปก็ให้ทำตลอดสนับสนุนตลอดเลย
Boss always push me to do things that I want to do and support me in everything.
แม้แม้แม้ในวันที่หนูพลาดสิ่งที่แบบใหญ่มากแต่บอสก็เลือกที่จะไม่ไม่พูดอะไรเลย
Sometimes I failed, but boss still support me.
แล้วก็สุดท้ายอยากจะบอกบอสนะคะว่าถึง ตอนนี้หนูอาจจะยังทำไม่ได้ทุกๆอย่างแต่มันทำให้หนูพลาดตอนนี้ไปแต่หนูสัญญาว่าต่อไปหนูจะพยายามพัฒนาให้มันได้มากกว่านี้แล้วก็จะพยายามทำให้ได้ในทุกๆงานที่ได้รับมาค่ะ
And last thing I would like to say to boss that um, even this time I cannot do everything, but I promise I will improve myself in the future.
และนี่ก็คือผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของพวกเราค่ะ
So here is the person that who is support us here.
And don't forget the Grand Concert Engfa Live in Cambodia ในวันที่ สอง ธันวาคมค่ะ
Don't forget uh,
ทำไมดนตรีมันเศร้าอ่ะ
Engfa Live in Cambodia, second of December, guys.
พอแล้วดนตรีอะพอแล้ว
You guys can buy pass and Right now, who's watching at home or you guys are who's here, you can buy three nine nine.
ถ้าสมมุติว่าคอนเสิร์ตหน้าเราต้องขอบคุณป๊าป๊าอีกเราขอเป็นสามช่าขอบคุณได้ไหมคะ
ลองไหมล่ะ
So don't forget.
ลองดูไหม
So don't forget the concert.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวมีตอนจบเดี๋ยวมีตอนจบนะคะ โอเค โอเค guys, move on. Don't cry, don't sad. Okay, okay. Okay.